สวัสดีครับ วันนี้กลับมาบ้านเร็ว ลูกชาย สวัสดี
ครับ
ยังไม่นอนเหรอครับ
ยังไม่นอน
ทำไมอ่ะ ไม่ง่วงเหรอ
รอเออยู่
ฮะ
รอเออยู่
รอเอด้วยเหรอ เอไปไหนมา
ไปทำงานมา
โอ้โห
ไม่ชวนฉันไปเลยนะ
หือไม่ชวนฉันไปเลย หนูไปทำงานไม่ได้
ได้สิเอ เอบอกว่าเอไปได้ยี่วันไปได้หว่า
ฮะ
อีกกี้เอบอกว่าเออยู่โรงเรียนแล้วอ่ะ
อยู่โรงเรียนไหน
อนุบาลหนึ่งอ่ะ
เอไม่ได้เรียนแล้ว เอทำงานแล้ว
ดูดู
<laughs>
โอ้โห
นี่ครับ ทุกทีกลับมาบ้านลูกชายจะหลับแล้ว นี่วันนี้ลูกชายยังตื่นอยู่ ลูกชายบอกว่ารอ เอ อืมพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมเนี่ย หยุดแล้วเหรอ
ใช่
ต้องไปอีกทีวันไหน
วัน เสาร์
ครูให้หยุดกี่วัน
4 วัน
4 วันเลยเหรอ โอ้โห หยุดอย่างนี้หยุดจนเขาขึ้นเลยปะเนี่ย
อยู่เขา
หึ
ไม่มีเขา
ไม่มีเขาไหนจับหัวดิ มีเขาไหม มีไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ แล้วหัวเอมีไหม
ผมมันยาวขึ้นแล้วเนี่ยไม่ต้องตัดผมง่ายๆเนี่ย
อ๋อ ผมมันยาวขึ้นแล้ว
เดี๋ยวฉันก็ตัด
ไหนดูหน้าซิหน้าเราคล้ายกันไหมเนี่ย
เอ๊ะหน้าอ้วนมากเลยอ่ะ
ไหนหน้าอ้วนเหรอ
เนี่ย
เอหน้าอ้วนแล้ววันหน้าไม่อ้วนเหรอ
ไม่อ้วน
ไหนดูหน้าดิมันเอาหน้ามาใกล้ๆเอดิเนี่ย เนี่ยดูดิ
นี่
นี่มองกล้องเนี่ยเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนนะวันโต
ไม่เหมือนได้ไงอ่ะ ลูกเอปะเนี่ย
เอาลูกเองไง
ลูกเอเหรอ
ใช่ โอ้ไม่พาไปแพร่เลย
ไปไหน
แพร่น่ะ
อะไรฮัมเบอร์แลนด์เหรอ
พาไปเลยน่ะไม่รู้จัก
เดี๋ยวสิ ยังไม่หยุดเลย เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวพาไปเล่น โอเคป่ะ เดี๋ยววันหยุดเดี๋ยวพาไปเล่น เนี่ยดูทำหน้าทำตา ทำตาเหลืองนี่ทำตาเหลือง น่ากลัว <laughs> ทำอะไรนะ เอ้า นี่ครับ ไปทำงานมาเหนื่อยๆ กลับมาเจอลูกชาย หายเหนื่อยเลย นี่แหละกำลังใจของผม เสียงอะไร จะขึ้นนอนยังครับ
เราเออขึ้นอยู่
เอยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ
ก็ไม่อาบน้ำเสียบเลย
ฮะ
ไปอาบน้ำไป
แล้ววันอาบแล้วเหรอ
อาบแล้ว
อาบเมื่อไหร่
ย่าอาบมันย่าอยู่บนนะย่าอาบให้
อ่ะอ้าวตกลงย่าอาบให้หรือย่าอาบเอง
อาบเองไงเบ้
เออ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเห็นไหมเพิ่งถึงเนี่ย
ก็ไปอาบน้ำสิ
เพิ่งถึงบ้านโอ้ยเหนื่อยทำงานมาเหนื่อยอยากกินน้ำจัง
ไปกินน้ำไป
ไม่เอาไปตักน้ำให้กินหน่อยสิ
ใช่เอไม่อยู่นะคะเออยู่นี่
<laughs> ไปตักน้ำให้กินหน่อยลูกไป
น้ำเยอะๆเปล่า
เอาครึ่งแก้ว
โอ้ย
ลูกชาย ไม่ค่อยดื้อครับ แค่ พูดไม่ค่อยฟังผมเท่าไหร่ เอาแก้วล่ะ
เอาสิ <laughs> เอา
แก้วล่ะลูกแก้ว เปิดได้ไหม อย่าใช้ฟันที มาหยิบขวดน้ำกับแก้วมาให้เอ เปิดไม่ได้ครับลูกชายเปิดไม่ได้อ้าว
นี่ เอ้า ไข่ที่เป็ด ร้อน
เอ๊ะทำอะไรอ่ะ ถือให้เหรอ
อืมถือให้ เอไม่แบ่งวันกินมั่งเลยนะครับ
กินป่ะ มาเอถือให้มา นะเดี๋ยวเอถือให้นะ นี่ กินดีๆ นี่ครับเดี๋ยวผมต้องไปอาบน้ำแต่ เดี๋ยวจะพานี่ Atawan ขึ้นห้องนอนก่อน ไป นู่นขี่หลังนู่นไปกระโดดขึ้นไป
ขึ้นไหนได้
น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเนี่ย
5 ขวบแล้ว
อายุ5 ขวบน้ำหนักอะ
ไป
40 กว่าแล้วนะ
ค่ะ
ไปยังโอ้ยลุกไม่ไหวแล้ว อึ๊บ นี่ ต้องพา พาขี่หลังขึ้นบ้านทุกวัน
มันพูดอะไรเหรอ
ตัวหนูไม่เบานะเนี่ย
อ้าวหนูลงตอนทุกบ้านไปดูกัน โอ้ย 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 โอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ย เจ็บแล้ว
ครับเดี๋ยวผมจะลงไปอาบน้ำ
เอ๊ะเอาน้ำมามีนะ
เดี๋ยวเอ็กขึ้นมานอนด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ